บ มาพี่น้อง มา มากินลาบเทานำกันพี่น้อง ก่อนตะเว็นจะตกดินพี่น้อง ลาบเทา สาหร่ายน้ำจืด เอา สถานที่บ่ <laughs> สถานที่บ่เทียม มาพี่น้องมา แขนจะโกอยู่ เพราะว่าลวกเอาพี่น้อง เอานี่ในบ่อเจ้าของจึงกล้ากิน มาแล้วพี่น้องเด้อ มากินลาบเทานำกันพี่น้องแม่ โอ้ย น้ำลายไหล ลืมดอพี่น้อง ว่าสิเอาพริกล้อมากัด โอ้ แซ่บพี่น้อง ใส่ป่นปลา ข้าวคั่ว มะเขือคืน ไข่พี่น้อง กับผักหอมเปรย์ ใบมะกรูด บักนาว พี่น้องมักเปรี้ยว พี่น้องเติมลง หอมเนี่ย เฮาใส่มันหอมพี่น้อง มันจึงแซ่บ มาพี่น้องมา มากินนำกัน มีใส่บัวกับพี่น้อง มีมะเขือ มีหมากแตง มีถั่ว หมากถั่วซอยใส่นำพี่น้อง เพียงแต่ว่ามีหัวบักหอยจ้ะ สะท้อนแสงแดดเด้อพี่น้อง เพราะว่าตะเว็นจะตกดินดอก มาพี่น้องมา สาหร่ายน้ำจืด อยู่ข้างบ่อกะปูพี่น้อง ป่นปลานิลใส่พี่น้อง อู้ แซ่บสุดยอดเลย ลำขนาดพี่น้อง อาหารอีสานบ้านเฮา สาหร่ายน้ำจืด มาพี่น้องมา หากินยากพี่น้องสมัยนี้ หม่องบ่เคยกินก็บ่กล้ากินพี่น้อง เพราะยาหลาย สารพิษ เสียดายพี่น้อง บ่มีหัวหอยใส่ <coughs> ขออภัยพี่น้อง สมัครแม่บักแตง นี่พี่น้อง ถ้าลวกมันจะจับกันพี่น้อง หอมใบหูด หอมหอมเปรย์ ข้าวคั่ว ตะไคร้ อู้ อำลำเด้อพี่น้อง มาเด้อ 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 มาอยู่มันอย่างหน่อยพี่น้อง ลาบเทาอาหารอีสานเฮา จ้าวเข้าก่อนตะเว็นจะตกดินพี่น้อง ลาบเทา ก้อยไข่มดแดง ก้อยกุ้งพี่น้อง กินได้ตลอดเวลา บ่เปิด ของแซ่บอีสาน เพิ่นว่าเอาคำใหญ่ตายเลือกตาสดมาครับ แซ่บหลายพี่น้อง แซ่บคักขนาด สายบัวก็แซ่บๆ พี่น้อง จะเป็นกับค่ำลงค่ำลง เทาเฮาลวกสุกมันจะจับกันพี่น้อง คันดิบนี่มันจะบ่จับกัน ลวกสุกจับกันเป็นก้อน บ่หมดพี่น้อง เพราะว่าระบบลำไส้ดีขึ้นมาแล้ว อยากกินหมดอยู่พี่น้อง เพราะว่ามันแซ่บของมักพี่น้อง ลาบเทาอาหารอีสานบ้านเฮา พอละบ้านพูดพาข้าวน้อยพี่น้อง แซ่บ ตะเว็นกำลังตกดินพี่น้อง เพราะว่าตะเว็นขีด ตะเว็นกำลังเหลืองลง เอามาค่ำนี้พี่น้องเนาะ พาพี่น้องมากินลาบเทาพี่น้อง จ้าวเอา เพราะย่านตะเว็นตกก่อน ย่านมันค่ำมันมืดพี่น้องเนาะ ลาบเทานี่ใส่ข้าวคั่ว บักพริกผง ก็มีหอมเปรย์กับใบหูดพี่น้อง ส้มบักนาว พี่น้องมักใส่ส้มก็ใส่ส้มนำ ก็มีหมากถั่ว ตะไคร้ มะเขือคืนพี่น้อง ป่นปลาใส่มัน อุ้ย สุดยอดอำลำเลยพี่น้อง แซ่บคักขนาดเลยพี่น้อง คันพี่น้องเห็นคลิปนี้พี่น้องอยาก พี่น้องหาได้กะเฮ็ดกินเด้อพี่น้องเด้อ เพราะว่าสมัยนี้ คันหม่องบ่เคยกินบ่กล้ากินพี่น้อง เพราะว่าสมัยนี้มันยาหลายพี่น้อง อย่างน้อยในหลุมเจ้าของเอง ในบ่อน้ำเจ้าของเอง หรือว่าสระเจ้าของเองพี่น้องจึงกล้ากิน เพราะว่ามันมักเกิดอยู่น้ำเย็นพี่น้องเด้อ คลิปนี้พี่น้องมาเห็นคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดคอมเมนต์ กับมูลมีพาแซ่บ Channel หรือว่าอย่างน้อยทั้งช่องเพจหรือว่ายูทูบพี่น้องดันคนอีสานบ้านเฮานี้เด้อพี่น้องเด้อ พอมีกำลังอกกำลังใจสร้างคลิปต่อไป คลิปหน้าจะเป็นหยังจั่งพบพ้อกันใหม่อีกพี่น้องเนาะ คลิปท้ายไว้ส่ำนี้ ขอพ่อพี่น้องจงมีความสุขความเจริญ โรคภัยไข้เจ็บอย่ามาเบียดเบียน ให้สุขภาพแข็งแรง นอนหลับได้เงินหมื่น นอนตื่นเงินแสน สวัสดีครับ